สวัสดีครับผมช่อง GZder หกหก อี คลิปนี้ผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับ Top เซิร์ฟนะครับ Top เซิร์ฟที่ผมหมายถึงก็คือคนที่อยู่บนสุดของตารางนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะชนะกี่ครั้งและแพ้กี่ครั้งนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เซิร์ฟแรกจะเป็นคนนี้นะครับใส่ชุดดำนะครับต่อยนะครับจังหวะนี้ยังไง ต่อยหมัดรัว เขาเคาน์เตอร์ไม่โดน อุ้ยเขาแหลกดอยังไงผมต่อย ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับทุกคน นี่ ต่อยเลย จังหวะนี้ยังไงพุ่งมาไม่โดน ผมต่อยอุ้ยผมวืดเลย เรียบร้อยผมโดนแล้ว ยังไง โอ้ยโดนย่ำกระหม่อมโดนเท้าอีก โอ้โหเขาโคตรโหดเลยครับ หืมแค่ตาแรกนี่ผมเซิร์ฟแรกนี่ผมจะแพ้ไหมเนี่ย ยังไงผมต่อยโดนแล้วในที่สุด ปึ๊บ หมัดรัว เขาเสียเคาน์เตอร์ เอาผมต่อย อุ้ยเขาจะแหลกดอเรียบร้อย เรียบร้อยผมเรียบร้อยแล้วแบบนี้ผมเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้ว ยังไงโหเขาโคตรโหดเลยครับ เฮ้ยผมได้เวลาผมต่อย โอ้โห Saitama โคตรแรงเลยนะครับ อืม ยังไง ผมจะชนะหรือไม่ เขาโคตรโหดเลยครับ พุ่งไม่โดน ผมต่อยโดนแล้ว โอ้ยเขาต่อยผมโดนเฉย ผมจะตายแล้วไม่จริง ต้องชนะเขาให้ได้ ยังไงจังหวะนี้ เขาพุ่งมา ต่อยเฮ้ย ผมโดนแล้วครับ ผมโดนต้นไม้ โดน wall combo เขาต่อยไม่โดนโชคดีไป ยังไงจังหวะนี้ ปึ๊บต่อยไม่โดนเฮ้ยผมต่อยโดนแล้วครับ หมัดรัว เขาเสียเคาน์เตอร์ผมต่อยเลยครับเรียบร้อยโอ้โหโดนผม skill หนึ่งไปนะครับ ผมได้หนึ่งคะแนนละผมฆ่าได้ละเซิร์ฟที่หนึ่ง ต่อไปเซิร์ฟที่สองเลยนะครับ เซิร์ฟที่สองก็จะเป็นคนนี้เลยนะครับชื่อฟาร์มนะครับ มาผมเจอเขาแล้วครับเขากำลังสู้เลยครับ ผมลอยเลยครับผมไม่สนครับ นี่เลือดเหลือครึ่งหลอดด้วยโอ้ยเขาต่อยผม รู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยสนใจผมเลยนี่โดนมัดรัวเอ้าใครมาผลักเขาเนี่ย ต่อย ยังไง โอ้เขาไม่ค่อยสนใจผมเลยนะครับเขาจะฆ่าคนเลือดแดง อย่างเดียวเลย สนใจผมหน่อยเฮ้ยผมโดนแล้วครับเขาเอาแล้วครับ ยังไงเขาจะฆ่าคนเดินเลือดหลอดแดงเฮ้ย ยังไงจังหวะนี้ ต่อย โอ้ยเขาใส่ skill สาม ยังไงตามไปเลย skill สี่ไม่โดน เฮ้ย skill หนึ่งโดนเฉย เฮ้ยนี่ไง skill สองไม่โดนหมัดรัว พื้นอุ้ย ต่อยไปเลย โอ้โห โดนหมัด เซิร์ฟที่สองนะครับ ผมก็ได้ชนะนะครับ ต่อไปเซิร์ฟที่สามนะครับ ก็จะเป็นคนนี้เลย Saitama โอ้โห เดี๋ยว Saitama ตัวจริง เอ้า เขานอนตายเฉย เขา reset ทำไมเนี่ย กำลังจะฆ่าเลย โอเค เขาเกิดใกล้ๆผมพอดี เดี๋ยวผมต้องหาเขาก่อน เอาเขาไม่ได้เกิดใกล้ๆ อ๋อ อยู่นี่ ไม่เจอ ขออภัยครับที่พูดผิด โอ้โห ผมต่อยวืดเฉย อ่า ผมต่อยโดนละ หมัดรัว โอ้เขาไม่เคาน์เตอร์ ยังไง ปึ๊บ ผมโดนใส่คาง อุ้ย เขาเริ่มสนใจผมละ ฮะ ยังไง เสยคาง ต่อย โอ้โห เลือดเหลือสีแดง ยังไง อุ้ย โห ใครมาอันติตอนนี้เนี่ย เขากำลังจะตายนะครับ Saitama โดนแล้ว ผมโดนเขาขโมยแน่ โอ้โห เอ้ย อือหือ เขาโคตรช่ำเลย โอ้โห นี่ ตาผมละ หมัดรัว ปุ้ม อือหือ เรียบร้อย กระเด็นไปเลย โอเค เซิร์ฟที่สี่ต่อเลยนะครับ เซิร์ฟที่สามผมได้ชนะเขา โอ้โห คนนี้ B-Man คิว สองหมื่นสี่ โคตรเยอะ ยังไง ผมเปิดเลยครับ เขาสนใจผมละ มา หมัดรัว ปึ๊บ อืม เขาไม่ยอมแดกต่อ มา ทุบพื้น เอ้า โอ้โห เขาแดดออก อืม เขาโคตรโหดนะ ผมว่าเขาโหดมากนะ ผมจะชนะไหมเนี่ย โอ้โห โดนแล้ว ผมโดนแล้วไง โอ้โห เลือดเหลือครึ่งหลอด อืม โคตรแรงเลย ยังไงครับ ยังไง อืม เขาจะอ้อมหลังผม โอ้ย ผมจะตายแล้ว ใจเย็นพี่ โอ้โอเค เขาต่อยไปโดนผม ต่อยคืนสวน ในเวลาสวน เรียบร้อยเขาพลาดแล้ว โดนหมัดรัวผมไง ปุ้มไปเลย โอ้โห เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้ว แต่หมัดนี่มันแรงจริงๆ เขาพลาดอีกแล้ว เสยคาง ต่อย ปิดด้วย skill สามเลย หายไปเลย เซิร์ฟที่สี่ผมก็ได้ชนะไปนะครับ ต่อไปเซิร์ฟที่ห้าต่อเลย เป็นคนนี้นะครับ เขาจะโหดไหมนะ เรามารับชมกัน ไปไหนแล้ว โอ้โห อยู่นี่ ผมจะเปิดเขานะครับ เขาเลือดเต็มเปี่ยมเลย เนี่ย ต่อย หมัดรัว ทุบพื้น อุ้ย ทุบพื้นไปโดนอีกแล้ว มายังไง เฮ้ย โอ้โห มีคนขัดจังหวะ เจนอส เขาเลือดเหลือหลอดส้มแล้วนะครับ อุ้ย เขาทุบผม ผมจะโดน combo ไหมเนี่ย ยังไง เขากระโดดมา ไม่โดน ผมต่อยก็ไม่โดน วืด โอ้ย ผมโดนเขา กระบองเหล็ก เจอ Saitama ใครชนะ กระโดดทำไม โอ้โห ผมยังต่อยเขาไม่โดนเลยเนี่ย ตอนนี้ผมยังต่อยเขาไม่โดนเลย โอ้ย ผมโดนอีกแล้ว โดน skill โอ้ย โอ้ย ทำไมมันแรงจังอ่ะโอ้ย ทุบไม่โดน โอ้ย โอ้โห ผมโดนหินอีก ต้องสวนบ้างละ ไง พุ่งไป อุ้ย พุ่งวืด ไม่โดนอีก เรียบร้อย แล้วหลัง หมัดรัว เตะคาง เอาเขาหายไปไหนแล้วอ่ะ อุ้ย โอ้โห ภาพค้าง โอ้โห ขอโทษครับ โอ้โห โอ้โห ผมจะตายเนี่ย โอ้โห ผมแพ้นะครับ โอ้โห เซิร์ฟที่ห้า ผมไม่น่าพลาดเลย โอ้โห มาเซิร์ฟที่หกเลยนะครับ เป็นเบคอนเนี่ย คนนี้ อุ้ย เขาแดดออก โอ้ย เปิดมาผมก็โดนเปิดเลย โอ้โห ใครมันระเบิดเซิร์ฟเนี่ย พุ่งมา ยังไง ไม่มีใครโดนใครทั้งนั้น โดนผมต่อย ยูสาม พุ่งไปต่อย อุ้ย เขาแดด โอ้ย ผมโดนละ ผมโดนละ ยังไง โอ้โห แลกหมัดกันไปกันมานะครับ อือหือ ไม่มีใครต่อยโดนเลยตอนนี้ พุ่งมา อุ้ย ใครมาขวางเนี่ย ต่อย เรียบร้อย ถูพื้น ใส่ข้าง ต่อย ยังไงเลือดเขาเหลือน้อยแล้ว อือหือ เรียบร้อยนะครับ เซิร์ฟนี้ โอเคครับ ผมชนะต่อไปเซิร์ฟที่เจ็ดนะครับ ผมขอเป็นคนข้างล่างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับ นี่นะครับ คนนี้เลย ชุดดำเมี่ยมเลย คาซึมากิซะด้วย เขาน่าจะหอนนะครับ ยังไง เขาสนใจผมไหม ถ้าเขาไม่สนผมสนอะ โดนถูพื้น ต่อยข้าง ต่อยอีก หมัดรัวไหม หมัดรัว ปึ๊บ อื้อหือ พุ่งไม่โดน โอ้ย ผมโดนเข้าสวนแล้ว โอ้ย โดนสวนแล้วไง โดนสวนแล้วไง อืม อย่างแรงเลย โอ้โห แรงขนาดนี้แล้วเนี่ย เลือดแดงแล้วเนี่ย โดนผมต่อยคืน หมัดรัว เตะข้าง อุ้ย เขาแดดออก ใครจะชนะ มาดูกันเลือดเลย ปะเท่าเท่ากันนะครับ บอกผมต่อย ยังไง จังหวะนี้ โดนอีก ไม่โดน ไม่มีใครโดน ยังไงเขาทำไง พุ่งมา ผมหลบออก จังหวะนี้ ใครจะพุ่งก่อน ผมพุ่งก่อน เรียบร้อยเลยไหม เอ้า ใครเนี่ย เฮ้ย มันจะฆ่าเขา ใครก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะฆ่า ใครชนะ มาดู เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหเขาโดนฆ่าครับ ผมขอท้าว่าผมชนะนะครับ มีคนมายุ่งเฉยเลยโอ้โหเซิร์ฟที่เจ็ดผมก็ชนะนะครับต่อไปเซิร์ฟที่แปดเลยวันนี้ ผมเห็นเขาละเขากำลังสู้เลยผมรีบเปิดเลย ผมรีบเปิดเลย โอ้โห เขาสนใจผมไหมเนี่ยมาโดหมัดรัว โอ้ยทาซึมากิใจเย็นก่อนทาซึมากิแมว ป๊อปแคทโดนป๊อปแคทขัดจังหวะ แต่ผมไม่สนผมจะฆ่า Top เซิร์ฟนะครับ ยังไงจังหวะนี้ Top เซิร์ฟใช้กาโร่ เฮ้ยเขานัวจัดตรงนี้นัวเกิน เรียบร้อยเลยไหมหมัดรัว พื้น เสยคานครับกระเด็นไปเลยครับปิวไปเลยเดี๋ยวผมขอฆ่าคนเองนะครับถือว่าแถมคิว โซนิกโอ้โหโดนอีก ผมจะตายไหมเนี่ยเลือดเหลือนิดเดียว ยังไงผมจะฆ่าเขาได้หรือไม่ กับเลือดแค่นี้ โอ้ยผมต่อยตัวละ ปึ๊บพุ่งไปต่อยเรียบร้อยเลยไหม อ้าวมีคนมาขัดจังหวะ โอ้โหเรียบร้อยผมถ้าจะคิวแถม คิวกลายเป็นผมเองนะครับอือหือเรียบร้อยนะครับคนที่แปดต่อไปเซิร์ฟที่เก้าเลยครับเป็นหมาครับ ขอคนข้างล่างนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลา เป็นหมานะครับ หมาชิบะเหรอเนี่ย เขาไม่สนใจผมเลยแต่ผมสน เรียบร้อยโดนเสยคางอุ้ยต่อยไม่โดน ยังไงใครจะชนะ ผมอ้อมหลัง ต่อย อืม ผมงัดขึ้นไม่ทัน อืมช้าไปเพื่อน โอ้ยโอ้โหใครมาโอ้โหผมโดนลาด ผมขอนับว่าชนะนะครับผมโดนลาดอือหือ ขออนุญาตไปฆ่าคนที่ลาดก่อนคนไหนนะ ฆ่าคนลาด ใครไม่รู้จำไม่ได้ละฆ่าคนนี้เลยละกัน คนไหนก็ได้ นี่เอากระบองเหล็กมาจากไหน ผมไม่ได้คิวเลยมั้งเนี่ย ผมจะได้ฆ่าไหมเนี่ย เดี๋ยวไปหาคนฆ่าอีกก่อน แถมคิวครับแถมคิว กระบองเหล็กอีกละ พายุอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ยสองลูกติด ยังไงคนชุดสีชมพู หรือว่ากระบองเหล็กทั้งสอง อ๋อ เลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วผมเนี่ยไง ชุดสีชมพูจะเอากับผมวะ เอายังไง โอ้ยผมต่อยไม่โดน เรียบร้อยเลยไหมอุ้ยเขาต่อยไม่โดนเหมือนกัน ตาผมละเสยค้างไปหนึ่ง เรียบร้อย ยิวสาม ต่อยต่อยวืด เขาบล็อกทัน ต่อยไม่เดินโอ้ย โอ้ย เลือดผมน้อยกว่าผมจะได้เปรียบไหม เรียบร้อยอัดรัวเลย เอายังไงเขาจะแดกดอแต่แดกดอไม่โดน เสียไปเลย เสียแดกดอไปเลยโอ้ผมโดนละ ผมโดนละแบบนี้ โอเคผมหลบมาได้ ผมเกือบตายนะครับ อ่า เรียบร้อย ตายเลยไหม ตายนะครับ อือหือ ดีดีดี ต่อไปเซิร์ฟที่สิบนะครับ เป็นคนนี้ เป็นเบคอนนะครับ คนนั้น ผ้าคลุมสีแดง เรียบร้อย ผมเปิดเลย หมัดรัว อุ้ย โอ้โห คนนัว คนเยอะ คนเยอะ เลือดเขาเลยครึ่งหลอดแล้ว ยังไง จังหวะนี้ ต่อยโดนไหม โอ้ย ผมโดนฟันละ อืม เบคอน จะสู้กับคนส่งพิซซ่า ทำท่าไปหนึ่ง โอ้ย ผมโดนเลย โอ้ย โดนฟัน อืม เขามีเชิญครับ เขาโหดมากเลย ผมว่าเขาโหดนะครับ คนนี้ โดนหมัดรัว ยังไง ไง หลอก ผมหลอก เอ้า เอ้า ยังไง อุ้ย โอ้ย ไม่โดนอีกแล้ว ยังไง อืม จะต่อยสักหน่อย ต่อยวืดเลย เขาแดดออก โอ้ ผมต่อยคืน เขาฟัน อุ้ย ฟันโดน นิดเดียว ยังไง เลือดเลยสีส้ม ยังไง เขาจะไปเอาถังขยะหรอ เคาน์เตอร์ทำไม โดนผม อุ้ย โอ้โหย ผมกระโดดทุบ ไม่โดนเลย ยังไงจังหวะนี้ โดนผมต่อยคืน เรียบร้อยเลยไหม ตายไหม อื้อหือ ปิวไปเลยครับ เซิร์ฟที่สิบผมชนะนะครับ อือหือ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สิบเซิร์ฟ แต่ละเซิร์ฟนี่โคตรเก่งโคตรโหดเลยนะครับ อื้อหือ สำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมขอฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมวิดีโอนี้